ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ หนึ่ง บาท หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
ข้าต่างหากที่ต้องถามเจ้าเช่นนั้น จริงๆแล้วเจ้าเป็นใครกันแน่เจ้าหนู พ่อโสพอดีข้ามีธุระสำคัญข้าคงต้องขอตัวก่อนครับ ช้าก่อนข้าจะถามว่าเจ้าแซ่ถังใช่หรือไม่ ผู้อาวุโสท่านพยายามจะสื่ออะไรกันแน่ครับ ก็ว่าอยู่ว่าหน้าคุ้นๆเจ้าคงเป็นลูกของสหายเก่าข้าแน่ๆท่านเข้าใจผิดแล้วครับ เจ้ายังไม่ยอมรับอีกกันเลยเจ้าคิดหรือว่าจริงๆใต้ฐานกับหนีเจียเจ้าสองคนนั้นมันจะหลอกข้าได้นะดูเหมือนว่าเจ้าจะดูถูกผู้ก่อตั้งนิกายฮาวเทียนไปหน่อยแล้วหรอมั้งทั้งสี่ตระกูลที่เคยร่วมก่อตั้งนิกายฮาวเทียนขึ้นมาน่ะมีความเกลียดชังต่อพวกเราเป็นอย่างมาก นี่ข้ายังเร็วไม่พอหรือไง รอบนี้ข้อจริงแน่ ใช่แล้วท่านพูดถูกแล้วข้าคือลูกของเจ้าสวรรค์ข้ามีนามว่าถังซาน อย่างนี้เองนั่นหรือข้าถังซานพร้อมจะเจรจาเรื่องในอดีตกับท่านในภายหลัง แต่ถ้าหากท่านยังเข้ามาขวางทางข้าแล้วก็ข้าจะไม่ออมมือแล้วนะครับข้ารู้นะว่าเจ้ายังบาดเจ็บจากการแข่งขันเมื่อเช้านี้อยู่ใช่ไหมล่ะ นี่มันโสมคิดตันเลือดมังกรไม่ใช่หรือไง เจ้าอยากได้โสมเลือดมังกรไม่ใช่หรือไง แต่ว่าทำไมล่ะครับ สัญลักษณ์ได้หายไปแล้ว ข้าจะมามัวพิลีพิไลไม่ได้แล้ว กินนี่แล้วเข้า หยุดนะ อสูรวิญญาณที่ถูกดูดซึมไปในสมุนไพรจะออกมาฆ่าผู้ที่ไปรบกวนมัน หรือนี่จะเป็นตำนานนั่น เทพอสูรพิทักษ์พัน ตำนานได้กล่าวไว้ว่าสมุนไพรที่มีอายุมากกว่าแสนปีจะให้กำเนิดเทพอสูรพิทักษ์พันออกมาเพื่อคุ้มครองตนเอง หากต้องการที่จะกินสมุนไพรก็ต้องมีพลังวิญญาณมากพอที่จะสยบเทพอสูรให้ได้ ไม่เช่นนั้นเทพอสูรจะคอยไล่ล่าไม่หยุดจนกว่าจะตาย แถมเทพอสูรตนนี้ยังสร้างมาจากพิษของสมุนไพรโดยตรงอีกด้วย ยิ่งสมุนไพรมีฤทธิ์มากเท่าไหร่เทพอสูรก็ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น โสมนี่น่ะคือราชันของโสมระดับเก้ามันเกือบจะไร้เทียมทานดังนั้นเทพอสูรนี้จะต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ ถ้าหากว่าไม่มีพลังระดับราชทินานามพรหมยุทธ์หรอก็ฆ่ามันไม่ได้แน่ อันตรายหลบแล้วเข้าถังซาน ข้าจะไม่มีวันทิ้งเจ้าเซียวอูข้าจะต้องไปดึงเขาออกมาให้ได้ เจ้าลิงเท่ามาพอดีเลยมาช่วยข้าหน่อยช่วยเจ้าหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับท่านผู้นำนิกายเขาถูกเทพอสูรกักตัวไว้ยังไงก็สลัดไม่หลุดแน่เจ้าจะฆ่าเขาหรือเจ้าพูดบ้าอะไรเนี่ยโกหกข้ากันหรือข้าได้รับรายงานว่าหลานสาวของเจ้ากับเจ้าอ้วนได้ปะทะกันข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะเลือดเย็นถึงขั้นมาฆ่าเขาด้วยตัวเองแบบนี้เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใครหากเขาเป็นอะไรไปหรอก็เจ้าได้งานเข้าแน่ไอ้เจ้าบ้าสองตัวนี้เจ้าถามว่าข้ารู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใครอย่างนั้นหรอข้าเป็นลุงทวดเขานะเว้ยย่าของถังซานน่ะน้องสาวข้าเองพวกเจ้าลืมไปแล้วอย่างนั้นเหรอเอ๊ะรู้สึกเหมือนจะเคยได้ยินเรื่องนี้ครั้งหนึ่งเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะหลบไปแล้วเข้าข้าจะไปช่วยหลานของข้า เซียว ท่านผู้นำนายน้อยหยุดอย่าได้ขยับนะอย่าได้เข้าไปใกล้เขานะถังซานเร็วเข้ารีบวางเจ้ากระต่ายน้อยนั่นลงก่อนเถอะไม่งั้นเจ้าจะโดนพิษไปด้วยอีกคนนะโดนเทพอสูรเล่นงานเต็มๆแบบนั้นหมดหวังแล้วล่ะเจ้าน่ะทำดีที่สุดแล้วเจ้าใช้พลังวิญญาณไปจนหมดเกลี้ยงถ้าเจ้ายังไม่เลิกพยายามเจ้าจะตายไปด้วยอีกคนนะอย่าได้มายุ่งกับข้า ถังซานนายน้อยถ้าหากพวกท่านเข้ามาใกล้แม้อีกครึ่งก้าวข้าจะถือว่ามีส่วนในการสังหารภรรยาของข้าแล้วข้าจะฆ่าพวกท่านซะ โดนเทพอสูรเล่นงานตรงๆแบบนั้นไม่มีหวังแล้วล่ะเจ้าใช้พลังวิญญาณไปจนหมดแล้วถ้าเจ้ายังพยายามอีกเจ้าจะตายไปด้วยนะเซียวไม่ต้องกลัวนะข้าจะช่วยเจ้าเอง ดีมากเสี่ยวอูดื่มเข้าไปแล้วเจ้าจะดีขึ้นเองตอนที่อยู่ในวงจรร้อนเย็นของปีศาจเฒ่าข้าได้ซึมซับสมุนไพรระดับไร้เทียมทานมาแล้วดังนั้นเลือดของข้าจึงรักษาพิษได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะดื่มเข้าไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองเจ้าใช้พลังวิญญาณไปจนหมดเกลี้ยงแล้วนะถ้าเจ้ายังพยายามทำอะไรอีกแล้วก็เจ้าจะตายไปด้วยนะข้าข้ายังไหว วิญญาณยุทธกระดูกจักรพรรดิเงินคามแสนปีทำงานเพิ่มป่าไม่อาจกวาดล้างเหล่าหญ้าได้สายลมแห่งใบไม้ผลิจะคืนชีวิตให้อีกครั้ง ข้าชื่อเสี่ยวอู่มาจากอู่ตี้ที่แปลว่าเต้นรำน่ะเราสามคนมาสู้กันใครชนะได้เป็นพี่เบิ้มนะหวีของข้าพังแล้วหวีที่ท่านแม่มอบให้ข้าหวีผมให้ข้าหน่อยสิข้าข้าทำไม่เป็นเมื่อก่อนท่านแม่ชอบหวีผมให้ข้าข้าเพิ่งทำครั้งแรกถ้ามันไม่ดีอย่าโทษข้าละกันถังซานเจ้านี่สุดยอดที่สุดเลย ถ้าวันหนึ่งมีคนมากมายพยายามจะฆ่าข้าแล้วท่านหยุดไม่ได้ล่ะถ้าเช่นนั้นพวกมันก็คงต้องข้ามศพข้าไปก่อน ท่านพี่เสี่ยวอู่จะจากท่านไปตลอดกาลแล้วนะแต่ว่าเสี่ยวอู่น่ะรักท่านจริงๆนะคะข้าจะขอสละชีวิตตนเองข้าขอประสานวิญญาณของข้าไปกับเขาตลอดไปเพื่อมอบสิ่งนั้นให้คนที่ข้ารักที่สุดมอบชีวิตใหม่สมคิดตั้งเลือดมังกรระดับเก้ามีฤทธิ์สร้างร่างกายขึ้นมาใหม่ อะไรนะคะท่านปู่ให้โสมเลือดมังกรไปแล้วงั้นเหรอคะ มันต้องแบบนี้สิฉันเสียงทั้งหมดนี้ก็เพื่อตระกูลสายความเร็วนะวันนี้คือวันที่ตระกูลทั้งสี่หนูไม่สนค่ะหนูจะเอาคืนไม่ได้นายน้อยสั่งเอาไว้แล้วว่าห้ามเข้าไปเด็ดขาดถอยไปนะเจ้าลิงเฒ่าหยางหมูตี้กำลังจะมาแล้วนะเราเรียกต้องไปปลุกผู้นำนิกายมาได้แล้วใช่แล้วเจ้าจะมาขวางประตูทำไมข้าเองก็อยากไปเจอถังซานแล้วเหมือนกันถอยไปนะเซียว หลบไปนะเจ้าบ้าเจ้านั่นแหละหลบไปพวกเจ้าทั้งหมดนั่นแหละหลบไปให้หมดเงียบนะพวกเจ้าคิดจะกบฏกันหรือไงผู้นำจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ใครสนกันว่าจะกบฏหรือไม่ลุยกันเถอะไปช่วยถังซานเร็วเข้าเอาโสมเลือดมังกรขึ้นมานะ เจ้าพวกบ้าแหกตาดูสินายน้อยยังอยู่ดีมีออร่าหน้าไม่หมองอยู่เลยเห็นไหมแต่โสมหายไปแล้วกระต่ายก็หายไปแล้วแล้วมีผู้หญิงโผล่มาด้วยถ้าแถมหน้าตาเหมือนกับเออเจ้ามันเจ้ารู้อะไรหรือแล้วโสมล่ะอยู่ไหนเลิกคิดไปได้เลยโสมของเจ้านะถูกกระต่ายกินเข้าไปแล้วแล้วกระต่ายล่ะหายไปไหนนางนั่นแหละคือกระต่ายแล้วนางเป็นใครกันนะนางคือนางคือนางคือเซียวอูยังไงล่ะแล้วใครคือเซียวอูเซียวอูกับข้าน่ะเราโตมาด้วยกันและนางคือคนที่ร่วมฝ่าฟันทุกอย่างมากับข้าและในวันนี้นางได้กลับมาแล้วคารวะนายหญิงไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรข้าก็จะอยู่กับเจ้าทำไมนายหญิงไม่พูดอะไรบ้างเลยล่ะครับแถมยังรู้สึกว่านางแปลกๆนะครับไม่เป็นไรข้าจะช่วยให้เจ้าหายดีเองนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยวิญญาณของนางยังไม่ถูกปลุกนะตะแก่หยางผู้นำตระกูลสายทำลายหยางหวูตี้